ไม่อ่อนโยนเหมือนข้าหรอกนะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับสำหรับท่านหลายๆท่านที่ถามว่า เราจะหาชุดได้อย่างไรนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเพชรหรือเติมเงินเพื่อที่จะซื้อจากคนอื่นเขานะครับ มาดูกันว่าเราหาได้ยังไงนะครับ สำหรับบางคนที่ลงดันเดวิลนะครับ หลายคนจะรู้แล้วว่าลงดันเดวิลเนี่ยจะได้ของ แต่ว่าถ้าเกิดตี หรือยิงแรงไม่พอสำหรับคนอื่น เราก็จะไม่ได้ของนั่นเองนะครับ ดันเดวิลลงยังไงนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมเนี่ยครับ มันจะมีประกาศขึ้นบางทีว่าเนี่ยดันเดวิลจับเวลาการเข้าสู่สนาม นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นเวลาที่เข้าได้ละ มันจะเปิด เป็นเวลานะครับ เราก็เข้าที่กิจกรรม นะครับ ตอนนี้มันเปิดละ มันจะขึ้นสีเขียวนะครับ เราเข้าไปได้เลย ดันเดวิลนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดนึง เวลาถ้าเราจะลงหรือเวลาตัวเราเองลงเนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่ เรารู้อยู่แล้วว่าคนต้องเล่นเยอะ เราจะไม่ลง เราจะเลือกลงช่วงเวลาที่คนลงน้อยๆ เราก็เลือกเข้าเวลานะครับ ให้เหลือเนี่ยประมาณ10 วินาที นะครับ เราถึงจะกดเข้า เพราะว่า จะได้เลี่ยงที่จะเจอคนที่ตีแรงๆ ซึ่งเราโอกาสเราจะแย่งได้ก็ค่อนข้างน้อย หรือถ้าเราเข้าช่วงเวลาใกล้จะหมด ก็มีโอกาสที่ จะมีคนเข้าไป อยู่ในดันเนี่ยน้อยลงนะครับ เพราะว่า1ดันเนี่ย เขาจะเปิดให้เข้าได้10คน ถ้าเกิน10คนปุ๊บ มันจะปัดไปเป็น ห้องที่2 เหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเป็นห้องเป็นห้อง ห้องละ10คน 10คน 10คน เพื่อไม่ให้ไปรวมกันในห้องเดียวกันเยอะมากเกินไป ซึ่ง ถ้าเราตีไม่แรงพอจริงๆ เราก็ไม่ได้ของอยู่ดี แล้วก็มีหลายๆคนชอบบ่นว่า ลงดันเดวิลเราไม่เคยได้ของเลย เพราะว่า คนอื่นเอาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิธีที่หาชุดอีกช่องทางหนึ่งเป็นชุดสีม่วงนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ มาที่กระเป๋า นะครับ เลือกเงินตรานะครับ เนี่ยครับ มันจะมี Magic Crystal อยู่นะครับ ถ้าเรากดคำว่าไป นี่ครับ มันจะเป็นเซตไหมฟ้านี่นะครับ เนี่ยครับ จะใช้ Magic Crystal นะครับ 60,000 นะครับ ในการแลก ชุด 1 ชิ้น ซึ่งจะเป็นชุดชั้นที่ 2 นะครับ มันจะตรงกับสายอาชีพที่เราเล่นอยู่ ถ้าเราเป็นนักดาบ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดนักดาบชั้น 2 ถ้าเล่นนักเวทก็จะเป็นชุดนักเวทชั้น 2 นะครับ แลก 3 ชิ้น ก็จะใช้ทั้งหมด 180,000 นะครับ อันนี้เขามาล่าบอส ก็ใช้ทั้งหมด 180,000 นะครับในการแลกนะครับ แลกมา 3 ชิ้นปุ๊บเนี่ย เราก็เอาไปเลื่อนขั้นอุปกรณ์ได้ นะครับ การเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับ การเลื่อน
ข้าสัมผัสได้ถึงไอพลังแห่งเวทที่สดใหม่ ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ข้าผลิตพลังเวทที่แข็งแกร่งขึ้นได้
การอัพขั้นอุปกรณ์นะครับ ผมลงคลิปไว้ให้แล้วว่าทำอย่างไร อย่างเช่นเรามีชุด ชั้น 2 3 ชิ้น อัพเป็นชั้น 3 ทำอย่างไรนะครับ ไปดูได้นะครับ ทีนี้มาดูต่อว่าเราจะหา Magic Crystal อย่างไรให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการแลกชุดหรือใช้อย่างอื่น นะครับ Magic Crystal นะครับ มันใช้ Up Skill ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะใช้เราต้องวางแผนนิดนึงว่าจะใช้ทำอะไรบ้าง เราก็ต้องเก็บไว้สำหรับ Up Skill ด้วย การหาก็คือนี้ครับ เข้า dungeon ในเรื่องนะครับ ดันพวกนี้แหละครับ เราก็เข้าไปนะครับ เข้าไป นะครับ แต่ละครั้งมันก็จะกำหนดนะครับว่าวันหนึ่งเข้าได้กี่ครั้ง อันนี้เข้าได้ 3 ครั้ง 2 ครั้ง 1 ครั้ง อย่างเงี้ยครับ ซึ่งดันพวกนี้หลังจากจบดันปุ๊บ มันจะ ให้ Magic Crystal มาส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแบบสุ่มว่าเราจะได้เท่าไหร่ แล้วก็จะได้ชุด ที่ได้มานะครับ มันไม่ได้ใช้ เช่นชุดสีเขียว สีฟ้านะครับ หรือชุดที่มันไม่ได้ใช้แน่นอน อย่างเงี้ย เราก็ เก็บคืนเลยนะครับ กดที่ item จะมีคำว่าเก็บคืน ถ้าเก็บคืนปุ๊บ จะได้ Magic Crystal 4,400 นี่แหละครับวิธีการหานะครับ แต่ถ้าเกิดมีหลายชิ้นให้เรียกเก็บคืนแบบตรงนี้เลย ก็คือเข้ามาที่กระเป๋า นะครับ แล้วก็กดคำว่าเก็บคืน แล้วก็เลือกเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมาทั้งหมดเลย แต่ถ้าอันไหนที่เราจะไม่เก็บคืนเราก็ เข้าทีละชิ้นก็ได้นะครับ ส่วนอันไหนที่เราใช้ได้นะครับ เป็นชั้นแบบต่างๆอย่างตัวของเราเองเนี่ยนะครับ รองเท้าชั้น 3 เราได้จากการเนื้อเรื่องนี้แหละ 2 อัน เราก็เก็บไว้ นะครับ 3 อันแล้วด้วย แต่ยังไม่เลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับ รอก่อน รอจะเป็นต้องใช้ค่อยเลื่อน เพราะว่าMagic Crystal มันจำเป็นต้องใช้อย่างอื่นอีกนะครับ เราค่อยๆค่อยๆวางแผนไปว่าจะใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ จะใช้ สุ่มสี่สุ่มห้ามันก็จะหมด แล้วเราก็จะไม่พอใช้อย่างอื่นด้วย นะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับ มีอะไรเราก็เก็บไปให้เราต้องใช้ นะครับ โอเคครับ สำหรับการหาชุดแบบง่ายๆนะครับ เพื่อมา ใส่นะครับ สำหรับท่านที่ไม่เติมเงินนะครับ หรือไม่สามารถที่จะไปลง Rendezvous แล้วได้ของมานะครับ ก็ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ สำหรับ ท่านใดที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม หรือต้องการให้รีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ หรือว่าจะ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ ที่ ID Line 082 474 1682 สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ